Come back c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 ome back โฮโฮโฮ
เดี๋ยวมาเล่นให้ก่อนแป๊บ
รับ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 โอเคปฏิวัติลุกปฏิวัติลุกโชกปฏิวัติเกตโชกใน5 4 3 2 1ปฏิวัติเกตโชกปฏิวัติเกตโชกสวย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 รอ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 คุณบาเล่นไปคุณบาเล่นไปโอเครอรอโฮโฮ QW แทงให้เรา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  QW โอเคปฏิสองลุกเซาอีทไอเกตเซาอีท5 4 3 2 1ปฏิสองไอเกตเซาอีทไอเกตเซาอีทไอเกตเซาอีท back back back
เขารีบชกหรือเปล่า
back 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 back
เขาพูออกเขาพู
back เซเว่น back เซเว่น
ชินเห็นตี้บอมจินบอกหน่อยนะ
โอ้แทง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 ดูข้างหน้าหน่อยแทงดูข้างหน้าให้หน่อยแทงดูข้างหน้าให้หน่อยแทงดูข้างหน้าหน่อยเป็นไงบ้างโอเคโฮโฮโฮก่อนโฮก่อนโฮก่อนแทงแทงแทง space take space south east หน่อยผมจะข้าม choke ละแทง take space east ให้หน่อยแทงไหลเข้ามาก่อนทุกคนไหลเข้ามาไหลเข้ามาไหลเข้ามาหาไป south west ไหลเข้ามาหาไปทาง south west ไหลเข้ามาหาไปทาง south west โอเครอไหล move south west มา move south west มา move south west มาเอเกตปฏิวัติเอเกตแทงในเราใน5 4 3 2 1
หมุนเสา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 
โอเคไหล south west มาไหล west มาไหล west มาไหล west มารับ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 ฟูรับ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 โอเคเยียบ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 
ที่บอมอยู่เสาตรงๆบอมเสาตรง
เหยียบอีทเหยียบอีทปฏิวัติของฟูนเกตเสาอีท5 4 3 2 1ฟูนเกตฟูนเกตฟูนเกตที่สองฟูนเกตโอเคสเปนในมันสเปนสเปนนอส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 อีทสเปนนอสอีทปฏิวันลุกอีทปฏิวันเกตอีท5 4 3 2 1ปฏิวันเกตอีทปฏิวันเกต
บอมอยู่อีทบอมอยู่อีทบอมเข้าอีทบอมเข้า
คำนอตคำนอตคำนอตป๊อปยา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 คำนอตเวทข้ามโชกนอตเวทไปข้ามโชกนอตเวทไปข้ามโชกนอตเวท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 แล้วป๊อปยาป๊อปยาป๊อปยาข้ามมาเลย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 รอรอรอปฏิวัติลุกในเราปฏิวัติเกตในเราเนี่ยฮะรอรอไม่ต้องไม่ต้องข้ามโชกมาก่อนข้ามโชกมาก่อน
ผมตาย
ปฏิวัติลุกอีทปฏิวัติลุกอีทชาโล5 4 3 2 1อีชาโลอีชาโลหน้าโชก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  QW แทงในเรา QW แทงในเราระวังฮิวหลังหน่อยรีคุมนอตเวทรีคุมนอตเวทรีคุมนอตเวท QW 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 มัน QW มันโอเค
ตามมาจะเข้าหลังไหมจะเอา
โอเคไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องจานจานจานมานี่
ผม
โฮโฮโฮไว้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 
ลบหนึ่งตายนะครับ
โอเคโอเค
ให้เอาเข้าไปเติมไม่ได้ครับรีเกียร์ไม่ได้
โอเครอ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 
ยังเหลือเลือบอีกคนหนึ่งครับโรเจ
บางกำลัง rotate ไปแป๊บนึง
ผมเข้าหลังมันไปนะเมื่อกี้ ผมได้เยอะมาก แต่ว่าผมตาย
โอเคมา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 สวิตมาสวิตมาสวิตมามา move เซาไม่ได้ไม่ได้ครับโชว์ไม่ได้กลับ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 ไม่ได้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 
รอรอแป๊บนึง
โอเคโอเคโอเค
รอรีเกียร์หน้าให้เอามาก่อน
มีวันช็อตอยู่หลังเซิร์ฟเรา
กล่องนี้คืออะไรอ่ะ
รับหน่อย
รอรีเกียร์ไง
โอ้รับรับรับขอการรู้รับที่บอมหน่อยขอการรู้รับที่บอมหน่อยขอการรู้รับที่บอมหน่อยโอเครับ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 เพื่อนรับเพื่อนรับเพื่อนโอเคเฮ้ยกลับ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 อย่าอะไรลึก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 รับรับหน้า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 รอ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 รับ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 ปฏิวัติลุกเซาอีทชาโล5 4 3 2 1เซาอีทชาโล back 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 แล้ว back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  คำนอยเวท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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเออ move north west มา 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 move north west move north west มา move west มา move west มา move west มามันข้ามมาปะ
ยัง
ไม่
จออยู่จออยู่
โอเค move north west มา move north west มามา up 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 มา up
เล่นโชว์ยากนะมันมีด้วง
move south move south มา move south มา move south move south move south move
มันใกล้กับไฮเอาตามันตา
Move south มา move south มา move south east move south east มา
They moving south here also at ping.
โอเค move on ping มาห่างไปทาง south west ห่างไปทาง south west ห่างไปทางสเวต
ทันหรอข้ามทัน
ห่างไปทาง south west ข้ามทันข้ามทันดิดเมาส์ดิดเมาส์ดิดเมาส์ห่างไปทาง south west ห่างไปทาง south west
10คิว
โอเคดิดเมาส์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 โอเคเหยียบเหยียบนะดิดใส่นะดิดเมาส์
Front here, front here on ping.
โอเคโอเคเหยียบเหยียบเหยียบ move มา
มัน
move
หันมาแล้วหันมาแล้วตาหันมาแล้วหนึ่งจอหนึ่งจอ
โอเค โฮโฮ สเปซ สเปซสเปซ
จะชนจะชน
โอเคสเปซ
ไอ้ดีเพจเยอะนะเนี่ย
รอรอรอรับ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 ให้ได้รับให้ได้
เก็บแล้วเก็บแล้ว
โอเครอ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 
ไปหมุน
สเวนมาไหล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 สเวนมา
At south,
สเวนมา
southwest, southwest, at the wall, at the wall.
บอมอยู่ north east เซิร์ฟครับบอมอยู่ north east เซิร์ฟ
north east ลุก north east เหยียบ north east ไปเหยียบ north east แล้ว full engage north east 5รอ4 3 2 1 full engage north east full engage north east บีแคปจัดบีแคปจัดไหลสเวนมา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 ไหลสเวนไหลสเวนมาไหลสเวนมาไหลสเวนมาไหลสเวน regroup สเวนโอเค space space ในมัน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 
แยกทาง
space ในมัน space ในมัน
ขึ้น ไปแล้ว
หาผมให้เจอ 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 หาผมให้เจอไหลสเวตไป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 ไหลสเวตข้ามโชกไปข้ามโชกไปลุกในเราลุกไปในเราใน5 4 3 2 1เกตเวทแล้วข้ามโชกไปเกตเวทแล้วข้ามโชกไป
ตีสองมันอยู่ไกล
ข้ามโชกมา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  regroup regroup choke regroup choke ข้ามโชกมาข้ามโชกมาให้ได้ป๊อปยาข้าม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 มาให้ได้ข้ามมาแล้วโหไว้
ระวังอี ใครช้า
ข้ามยาแล้วโหไว้รับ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 เพื่อนหน่อยรับเพื่อนหน่อยฮิวอัพฮิวอัพฮิวอัพรอรอรอฮิวอัพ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 หน้าหน่อยฮิวอัพหน้าหน่อยรอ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 คิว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 รับหน้าหน่อยรับโชกิโนะหน่อยฮัลโหลฮิวโชกิโนะหน่อยรอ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 คิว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 รอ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 ครับโฮโฮแทงอย่าโฮชกอย่าโฮชกลึกระวังระวังมันมีที่บอมจับคิวเดบิวแทงให้เราหน่อยคิวเดบิวแทงให้เราหน่อย
แคปูแคปู
โอ
มันจะ
เครอรอรอตรงชก
เข้ามาเข้า
5 4 3 2 1 full gate ตรงชก
ตีสองไม่ได้เสริมตีสองมันจะเข้าด้วยนะตีสองมันจะเข้า
คำ
มันจะ engage มันจะ engage มันจะ engage
move west move west แทงขาดไว้ move west ไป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 มันข้ามชกไม่ได้ move west มาก่อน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 โอเคโฮโฮโฮ
ตาชกใหญ่มาก
รอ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 รับรับ
ชกใหญ่มาก
full gate ต้องชกใน5 4 3 2 1 full gate ต้องชก full gate ต้องชก full gate ต้องชก
อุ้ยมีแคปมีแคปมีแคปเออ
มีแคปมีแคปสวยสวยคำเวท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 
ตีบีมอยู่อีนะ
คำเวทวอล์กเวทมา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 บิดวอล์กเวทบิดคำสเวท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 โฮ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 เหยียบบิดเหยียบบิดเหยียบบิด
ขาโชกได้ปะขาโชกขาโชกขาโชก
เหยียบบิดลูกตอนอี
ตาหน้าชกใหญ่มากใหญ่มาก
3 2 1ต้องชกนาทีต้องชกนาทีบิ๊กแคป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 สวยสวยสวย
เออ
คำเวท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 มูเวทบิดมูเวทบิดเหยียบสวิตเหยียบสวิตเหยียบสวิตคำสเวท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 ลุกเหยียบบิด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 เหยี เหยียบนาทีเหยียบนาทีเหยียบนาที
มันขึ้นน้อยไปเยอะนะ
น็อตอี
น้อยไปเยอะนะ
4 3 2 1
ตรงโชกตรงโชกยังไม่หมดตรงโชกยังไม่หมด
ตรงโชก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 
โอ้ย
ตาเขาอยู่นอตเวสเขาอยู่นอตเวส
น็อตเวเยอะน็อตเวเยอะน็อตเวเยอะ
ไหลสวิตมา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 เทคสเปซสวิตรับรับรับเวสรับเวสเออตัว ไหลไหลไหลรับ
บินจะตายแล้วบินจะตายแล้ว
ไหลสวิตมารับรับรับเพื่อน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 ไหลไหลสวิตมาไหลสวิตมารีสวิตเหยียบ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 เวสเหยียบเวสเหยียบเวสเหยียบเวสลูกเวสลูกเวสฟูลเกตเวสดีห้าสี่สามสองหนึ่งเวสดีเวสดีพีแคปจัดพีแคปจัดพีแคปจัดโอเคสวยสวยไหลสวิตไปไหลสวิตไปไหลสวิตไปไหลสวิตไหลสวิตคิดว่าผมหน่อยคิดว่าผมหน่อย
มีเวทอีเดียดไหมกองนึงอีเดียดเวทอีเดียดเวท
ไหลเสามาไหลเสามาคิวดิวแทงให้เราคิวดิวแทงให้เราโฮตรงผมโฮตรงผมหาผมไม่เจอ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  หาผมไม่เจอโอเคหาผมมาหาผมลุกเวทลุกเวทลุกเวท
มาคาตีบอมมาคาตีบอมมา
ลุกเวทเวทดีฟน็อตเวทดีห้าสี่สามสองหนึ่งน็อตเวทดีฟน็อตเวทดีฟข้างหิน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 สวยสวยคำสวิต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 
ตีบอลมันแตกนะตา
คำสวิต QW แทงในเรารีกรุ๊ปเสารีกรุ๊ปเสาขอรีกรุ๊ปเสารีกรุ๊ปเสาแล้ว QW รีกรุ๊ปเสาเวทรีกรุ๊ปเสาเวทรับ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 ระวังกันตินระวังกันตินโอเคโฮไหลซ้ำมาไหลซ้ำมาเหยียบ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 
บอมเข้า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 
เหยียบน็อต
ช้างใหญ่มากช้างผม
เหยียบน็อตอีทตรงช้างตรงช้าง
บอมอยู่นอตอีทนะบอมอยู่นอตอีท
สองหนึ่งตรงช้างมันตรงช้างมันตรงช้าง
ช้างใหญ่มากช้างใหญ่มากเออ
ไหลสเวนมาไหลสเวนมาไหลสเวน
เดียดอยู่น็อตอยู่น็อตเราอยู่น็อตเรา
ไหลสเวนมา
ช้างจะตกช้างจะตกแคนนอนช้างจะ
เหยียบ
ไม่
เหยียบน็อตอีทมาไม่จับช้องผมจะไม่ฆ่าช้อง
ทีนึงได้ไหม
เหยียบน็อตอีทมาเหยียบน็อตอีทมาเหยียบน็อตอีทมาเหยียบน็อตฟังผมดิ
มันจีจีอ่ะมันจีจี
ไม่มีจีจีเหยียบน็อตอีทมาเอเกตน็อตอีทได้ห้าสี่สามสองหนึ่งตรงโชกน็อตอีทตรงโชกน็อตอีทตรงโชกน็อตอีท
อย่าฆ่าแคนนอนอย่าฆ่าแคนนอนมันช้างมันช้าง
อย่าฆ่าช้างอย่าฆ่าช้างอย่าฆ่า
โอ้ยช้างกูตกแน่อย่าพอ
อย่าฆ่าอย่าฆ่าฮัลโหลอย่าฆ่า
ลุ้น
เขาจีจีแล้วเราหยุด
เออหยุดละพอละพอละงั้นนะ
Catch on the ping, catch on the ping.
ฆ่าที่โซนอ่ะแล้วอะ
และจะฆ่าช้างไอ้เหี้ย
เฮ้ยฆ่าอะไรดิ
ตามมาฆ่าแล้วตามมาฆ่าแล้ว
Catch on the ping.
ฆ่าอะไรเอ้ยอย่าฆ่าอย่าฆ่าอย่าฆ่า PKO หยุดหยุดดอนฮิต PKO ดอนฮิต PKO คิวคิวดรอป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 พิษคิวดรอปพิษคิวดรอปพิษ